สวัสดีครับ เรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวชาวพุทธเรามากๆเลยนะครับ นั่นก็คือที่มาของประเพณีการกรวดน้ำครับ เราจะได้ย้อนกลับไปดูกันว่าตำนานที่เป็นจุดเริ่มต้นของธรรมเนียมนี้ มีความเป็นมาที่ลึกซึ้งและน่าทึ่งขนาดไหนครับ เคยเอะใจสงสัยกันบ้างไหมครับว่าเวลาเราทำบุญเสร็จแล้วทำไมเราถึงต้องกรวดน้ำธรรมเนียมที่เราปฏิบัติสืบต่อกันมาจนคุ้นชินเนี่ยจริง ๆ แล้วมันมีจุดเริ่มต้นมาจากไหนกันแน่คำตอบของเรื่องนี้ซ่อนอยู่ในเรื่องเล่าที่ยิ่งใหญ่มากๆเรื่องหนึ่งเลยครับ ซึ่งมันยาวนานข้ามภพข้ามชาติเลยทีเดียว เรามาค่อยๆย้อนเวลากลับไปหาคำตอบพร้อม ๆ กันนะครับ เอาล่ะครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยต้องย้อนกลับไปไกลมากๆเลยครับ มันคือประถมบทของบาปกรรมที่หนักหน่วง เป็นจุดเริ่มต้นของความทุกข์ทรมานที่รอคอยการปลดปล่อยมาอย่างแสนนาน ลองนึกภาพตามนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ เก้าสิบสอง กัปที่แล้ว คือมันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานจนเราจินตนาการตามแทบไม่ถูกเลยนะครับ ในยุคสมัยนั้น กลุ่มคนที่เป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารในอนาคต ได้รับความไว้วางใจให้ดูแลเรื่องสำคัญมากๆ แต่การกระทำผิดที่เกิดจากความโลภเพียงนิดเดียว กลับสร้างกรรมหนักที่ส่งผลให้พวกเขาต้องทนทุกข์อย่างแสนสาหัสไปอีกนานนับไม่ถ้วนเลยครับ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องน่าเศร้าทั้งหมด คือด้านหนึ่งเนี่ยพวกเขาได้รับมอบหมายหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ให้เตรียมภัตตาหารเพื่อถวายพระสงฆ์แต่อีกด้านหนึ่ง ความโลภก็เข้ามาครอบงำจิตใจ พวกเขาไม่เพียงแค่แอบกินอาหารนั้นก่อนพระเท่านั้นนะครับ แต่ยังแอบเอาของสงฆ์กลับไปให้ครอบครัวตัวเองด้วย การกระทำที่เห็นแก่ตัวแค่ชั่วครู่นี้เองครับ ที่กลายเป็นต้นเหตุของกรรมอันแสนยาวนาน หลังจากที่ต้องชดใช้กรรมในนรกอย่างยาวนานแล้ว เรื่องก็ยังไม่จบครับ พวกเขาได้มาเกิดเป็นเปรต ต้องทนทุกข์ทรมานกับความหิวโหยแบบไม่มีที่สิ้นสุด แต่ท่ามกลางความมืดมิดนั้น มันก็ยังมีแสงแห่งความหวังเล็กๆส่องลงมาครับ และนี่ก็คือคำพยากรณ์จากพระกัสสปพุทธเจ้าครับ ที่ท่านตรัสไว้ในตอนที่เหล่าเปรตไปขอรับส่วนบุญคำพูดนี้เองครับที่กลายเป็นความหวังเดียวให้พวกเขายึดเหนี่ยวแล้วก็รอ รอคอยเป็นเวลานานถึงหนึ่งพุทธันดร ซึ่งก็คือช่วงเวลาที่ว่างเว้นระหว่างพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง กับอีกพระองค์หนึ่งนั่นเองครับ เป็นการรอคอยที่ยาวนานมาก และแล้ววันที่รอคอยก็มาถึงครับ ในยุคของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรานี่เอง พระเจ้าพิมพิสารซึ่งก็คือญาติในอดีตชาติของเหล่าเปรต ได้ทรงสร้างมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ แต่เหตุการณ์กลับพลิกผันไม่เป็นอย่างที่เปรตเหล่านั้นคาดหวังไว้เลยครับ ในวันนั้นพระเจ้าพิมพิสารทรงประกอบมหากุศลครั้งประวัติศาสตร์เลยนะครับ ด้วยการถวายวัดเวฬุวันให้เป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา บรรยากาศตอนนั้นก็เต็มไปด้วยความสุข ความปิติยินดี และนี่แหละครับ คือโอกาสทองที่เหล่าเปรตเฝ้ารอคอยมานานแสนนาน แต่เชื่อไหมครับว่า ท่ามกลางความปลื้มปีติอย่างมหาศาลนั่นเอง พระเจ้าพิมพิสารกลับทรงลืมสิ่งสำคัญที่สุดไป พระองค์ไม่ได้ตั้งจิตอุทิศส่วนบุญเจาะจงไปให้เหล่าญาติที่ล่วงลับ ทำให้ความหวังเดียวของเหล่าเปรตที่เฝ้ารอคอยอยู่รอบๆกำแพงวัด ต้องพังทลายลงในพริบตา และในคืนนั้นเองครับ ความผิดหวังอย่างรุนแรงของเหล่าเปรตก็ได้แสดงผลออกมา กลายเป็นเหตุการณ์สุดสยองขวัญที่ทำให้พระเจ้าพิมพิสารทรงหวาดกลัวจนบรรทมไม่หลับตลอดทั้งคืนเลย ลองจินตนาการถึงความน่าสะพรึงกลัวในคืนนั้นดูสิครับ มีเสียงร้องโหยหวนที่น่ากลัวจนขนหัวลุกดังไปทั่วทั้งพระราชวัง ทำให้พระเจ้าพิมพิสารทรงหวาดวิตกมาก ว่าจะเกิดเหตุร้ายกับพระองค์หรือราชบัลลังก์หรือเปล่า พอรุ่งเช้าพระองค์จึงรีบเสด็จไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อทูลถามหาคำตอบทันทีครับ และนี่คือคำตอบจากพระพุทธองค์ครับ พระองค์ทรงอธิบายว่าเสียงเหล่านั้นไม่ใช่ลางร้ายอะไรเลย แต่เป็นเสียงของญาติในอดีตชาติของพระองค์เอง ที่มารอรับส่วนบุญเมื่อวาน แต่กลับไม่ได้รับ พวกเขาเลยร้องครวญครางด้วยความทุกข์ทรมาน และความผิดหวังอย่างแสนสาหัสนั่นเอง พอได้ทรงทราบความจริงทั้งหมด พระเจ้าพิมพิสารก็รู้สึกสงสารจับใจเลยครับ แล้วก็ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า พอจะมีวิธีแก้ไขไหม และคำแนะนำของพระพุทธเจ้าในครั้งนี้แหละครับ ที่ได้กลายมาเป็นพิธีกรรมสำคัญที่เราปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ พระพุทธเจ้าก็เลยส่งแนะนำให้พระเจ้าพิมพิสารถวายทานอีกครั้งในวันรุ่งขึ้นครับ แต่คราวนี้ให้เพิ่มขั้นตอนสำคัญเข้าไปสองอย่าง นั่นก็คือ หนึ่ง. การตั้งใจอุทิศเจาะจงไปอย่างผู้ล่วงลับ และ สอง. ประกอบพิธีหลั่งน้ำทักษิโณทก หรือการรินน้ำเพื่อเป็นเครื่องหมายและเป็นสักขีพยาน และนี่เองครับคือจุดกำเนิดของการกรวดน้ำครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนา และนี่ก็คือคำกล่าวอุทิศส่วนกุศลที่พระเจ้าพิมพิสารได้ตรัสในวันนั้น เป็นถ้อยคำอันศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพุทธเรายังคงใช้สวดเพื่ออุทิศส่วนบุญให้แก่ผู้ล่วงลับ มาจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ และทันทีที่พระเจ้าพิมพิสารทรงกล่าวจบและหลั่งน้ำลง ปาฏิหาริย์ก็บังเกิดขึ้นต่อหน้าเลยครับ พออุทิศข้าวไปปุ๊บ อาหารทิพย์ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเหล่าเปรตทันที พวกเขาได้กินจนอิ่มหนำเป็นครั้งแรกในรอบเวลาที่ยาวนานมากๆ แล้วร่างกายที่เคยผอมโซ่ ก็กลับมาสมบูรณ์มีน้ำมีนวลขึ้นมา จากนั้นพออุทิศส่วนของน้ำสระบัวที่มีน้ำใสสะอาดก็ปรากฏขึ้นมา ช่วยให้เหล่าเปรตได้ดื่มกิน ดับความกระหายที่ทรมานพวกเขามาอย่างยาวนาน และยังได้อาบน้ำชำระร่างกายจนสะอาดสดชื่นอีกด้วยครับ และสุดท้ายครับ เมื่ออุทิศผ้าไตรจีวร ก็มีอาภรณ์ทิพย์ที่งดงามปรากฏขึ้นมา สวมใส่บนร่างกายที่เคยเปลือยเปล่าของพวกเขา ในชั่วพริบตานั้นเองครับ ร่างของเปรตที่ทุกข์ทรมาน ก็ได้แปรเปลี่ยนไปเป็นเทวดาผู้มีรัศมีผ่องใส เป็นการสิ้นสุดความทุกข์ที่ยาวนานถึง เก้าสิบสอง กัปลงได้อย่างน่าอัศจรรย์จริงๆ เหตุการณ์มหัศจรรย์ในครั้งนี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การช่วยเหลือญาติในอดีตชาติเท่านั้นนะครับ แต่มันยังได้ให้กำเนิดธรรมเนียมปฏิบัติและคำสอนที่สำคัญมากๆในพระพุทธศาสนาตามมาอีกด้วย ก็คือจากเหตุการณ์นี้นี่เองครับ พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนาที่ชื่อว่าติโรคุตตสูตร เพื่อมอบบทเรียนสำคัญให้กับคนรุ่นหลัง เพราะสูตรนี้สอนเราว่าสิ่งที่ผู้ล่วงลับต้องการและจะได้รับประโยชน์อย่างแท้จริง ไม่ใช่น้ำตาหรือความเศร้าโศกเสียใจนะครับ แต่คือบุญกุศลที่เราตั้งใจอุทิศส่งไปให้นั่นเอง และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย เจตนาของผู้ให้คือสิ่งที่ทรงพลังที่สุด บุญจะเดินทางข้ามภพภูมิไปถึงผู้รับได้ ก็ต่อเมื่อมีความตั้งใจอันบริสุทธิ์ของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ เป็นสะพานเชื่อม และผลแห่งบุญนั้นก็จะสำเร็จประโยชน์ได้ในทันทีเลยครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้เลยทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เรานะครับว่าบุญที่เราสร้างเนี่ยจะส่งไปถึงคนที่เรารักที่จากไปแล้วได้อย่างแท้จริงได้อย่างไร ซึ่งตำนานการกรวดน้ำครั้งแรกนี้ก็ได้มอบคำตอบเอาไว้แล้วว่า ถ้าที่สุดแล้วพลังนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจจะไม่ใช่พิธีกรรมที่ซับซ้อนอะไรเลย แต่คือเจตนาที่บริสุทธิ์ในใจของเรานั่นเองครับ